สวัสดีครับพบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้จะพามาหาหวยเด็ดหวยดังนะผม อยู่ช่องสไตล์ตั้มก็มี วันนี้นะผมศาลนี้นะผมที่เขาถูกหวยกันเยอะๆนะผมนี่นะศาลนี้ ถูกหวยเยอะแล้วก็เขาก็เลยมาสร้างศาลไว้ให้นะผม แล้ววันนี้นะผม ไม่มีใครมากราบไหว้นานแล้วนะผมแต่ก็อยู่ในวัดนะผม จะเราจะสังเกตนะผมนี่ดูหยักใยนะขึ้นขึ้นที่ที่นี่นะผมนี่แล้วเราจะเห็นเลขขึ้นมานะฮะนี่ที่ไม้นะผม แต่ฝั่งที่เด่นๆคือทางเข้านะผมเขาก็อยากให้นะผม ทางศาลนะผมเขาอยากให้ให้เลขพวกเรานะผม นี่ให้เราเข้ามาดูนะผม นี่นะผมนี่นี่ เข้ามาพอมีคนเข้ามาดูฮะเลขนี้มันโชว์โชว์โดยที่ไม่มีใครทำนะผมเพราะว่า ดูสังเกตนะฮะ หยักใยจะขึ้นขึ้นแล้วนะผม เนี่ยมีทั้งกุมารนะผมแล้วก็มีไม้ศักดิ์สิทธิ์นะผมเขาก็มาไหว้น้ำแดงไหว้อะไรกันนะผม นี่ฮะ ใครอยากได้เลขเด็ดก็เข้ามาดูนะผมเดี๋ยวผมจะไปดูกล้วยแปลกอย่างหนึ่ง กล้วยที่มีสองหวีนะผมสองหวีเลขเด็ดเลขดังเลยครับผมเข้ามานะผม ใครจะเข้ามาก็เข้ามาดูนะผมใครจะได้เลขได้โชคได้ลาภนะผม ที่ศาลนี้นะผมที่วัดแก่งประลอมนะผม มาครับผม อยู่ด้านหน้าศาลนะผมก็จะมีนี่เลยครับผม กล้วยประหลาดครับผมกล้วยประหลาด เนี่ย กล้วยประหลาดที่มี ในลำต้นเดียวนะผมในลำต้นเดียวเขาจะมีทั้งสองเครือ นี่ทางซ้าย เดี๋ยวจะขยายลงไป นี่ฮะอันนี้นะผมมาจากต้นเดียวกันนะฮะต้นเดียวกันนะผมเดี๋ยวจะแหวกให้ดูเลย นี่มาจากลำต้นเดียวกันเลย นี่ลำต้นเดียวกันเลย อ้าวใครอยากได้เลขก็มองเลขกันให้ดีนะผม หวยใกล้จะออกแล้ว รางวัลที่หนึ่งก็กำลังจะมาครับผมนี่นี่นี่หวยเด็ดนะผม นี่เลยครับผม นี่เลย กล้วย มันออกมาจาก เครือเดียวกันเลยนะผม นี่ฮะออกมาจากเครือเดียวกันนะ นี่นะผม แล้วสมบูรณ์ทั้งคู่นะผมสมบูรณ์ทั้งคู่แล้วต้นเขาไม่ได้ใหญ่นะต้นเขาเล็กๆเอง ต้นสูง ถ้าถ้าตรงเนี้ย เราประมาณราวนมตรงนี้นะ มันราวนม ครับผม ไม่สูงไม่สูงมากครับผม ตีเป็นเลขกันเลยเต็มที่ครับผม ส่วนต้นนี้ก็ปกติครับผมปกติ เนี่ยเขาก็จะปกตินะผม ปกติแต่ก็จะมีแค่กล้วยแค่ตรงนี้นะบริเวณนี้ตรงบริเวณที่หน้าศาลนะผม ศาลนี้นะผมถูกหวยกันบ่อยนะผมถูกหวยกันบ่อยแล้วก็ อ่าคนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆอ่ะเยอะๆเขาก็จะมาทำศาลให้นะผมศาลอยู่ตรงนี้นะผม นี่ ก็ดูกันนะครับผมนี่โอ้ไม่ธรรมดานะผมนี่ กล้วยนี่นะผมมีสองหวีคู่นะผม ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ อ่าใครเอาตีเป็นเลขเป็นตีได้เลยนะผมตีเป็นเลขได้เลย เด็ดๆดังๆเลยนะผมนี่เอาเผื่อใครจะมีโชคมีลาภนะผมไม่ได้เดินทางมาแต่ก็ อาจจะเห็นเลขตามก้านกงก้านกล้วยได้นะผม นี่ เลขตามเลขตามนี้ดูกันเอาเองนะผม ผมเองก็ มองไม่เห็นเหมือนกันนะฮะแต่เยอะนะผม แต่บนศาลนู้นชัวร์ๆครับผมบนศาลนู้นก็จะมีเอ่อเต้าแล้วก็มีเลขให้นะผมมีเลขให้แน่นอนครับผม อ่าเผื่อใครถูกหวยถูกเบอร์ก็จะได้มาทำบุญที่วัดแก่งประลอมกันนะผม แล้วก็จะมีศาลหลวงปู่ทวดนะผมด้านด้านนู้นนะศาลหลวงปู่ทวดที่เขาอ่าลอยตามน้ำมานะผมลอยตามน้ำมาทางด้านนู้นนะผมแล้วก็จะมาสามารถมาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญกันได้นะผม เดี๋ยวผมจะพาไปที่ศาลหลวงปู่ทวดด้วยนะผมไปกราบไหว้ขอพรกันนะผม อ่าวันนี้จะพามาดูที่ศาลศาลที่เขาถูกหวยกันเยอะๆอ่าคอหวยต้องไม่พลาดนะผมคอหวยต้องไม่พลาด ผมจะไม่เขย่าไม่ขยับไม่เขยื้อนอะไรกับเขาทั้งสิ้นนะผมเพราะว่าให้เลขเขาขึ้นมาแบบนี้แหละแล้วพอเวลา พวกเรามาซื้อกันก็จะได้มีโชคนะผมมีโชคมีลาภนะผมซูมกันใกล้ๆนะผมซูมกันใกล้ๆดูกันใกล้ๆนะผมว่าเลขอะไรนะผม อีกอย่างหนึ่งมันเป็นบนโต๊ะนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นไปขยับหรอกครับผมแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปตกไปแต่งนะผมทุกอย่างก็อยู่ สภาพเดิมนะผมอยู่สภาพนี้นะผม แล้วก็อาจจะมีลมแกว่งไปแกว่งมาแต่ก็ เขาขึ้นมาให้เลขนี้แล้วนะผม อยู่ตรงไส้กลางนะผมไส้กลางมันจะเป็นค่อนข้างจะเป็นเลขหกนะผมเลขหกแต่ว่าถ้าจะเล่นกันจริงๆเอาเลขแค่สองตัวหน้าพอเป็นคือหนึ่งเจ็ดนะผมหนึ่งเจ็ด ก็ลองซื้อลองติดติดกันดูนะผมถูกแล้วก็มาทำบุญกันที่ ที่นี่นะผมมาได้เลยนะผมแล้วก็ มาไหว้ศาลได้นะผม โอเคนะผมก็ผมก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ศาลแล้วนะผมว่าขอทำลง YouTube นะผม ขอให้มีคนดูยอดปังๆแล้วก็มีกล้วยวิเศษนะผมมีกล้วยวิเศษอยู่หน้าศาลนะผม คือแน่ๆครับผมชัวร์ อาจจะมีเผื่อใครเข้ามาดูจะได้มีโชคมีลาภครับผม ลองเข้ามาดูกันนะผมว่า แล้วก็ตีเป็นเลขกัน พาเดี๋ยวผมพาไปดู อ่า ศาลหลวงปู่ทวดนะผมที่เขาลอยตามน้ำมานะผม ลอยตามน้ำมาว่าเป็นแบบไหนนะผมแล้วก็ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ไหมนะผมที่ลอยตามน้ำมาแล้วก็เอามาขึ้นที่ วัดแก่งประลอมนะผมหรือว่าวัดเนรัญชนารามนะผม ไปครับผมไปดูกัน นี่นะผมเข้ามาวัดแก่งประลอมหรือว่าวัดเนรัญชนารามนะผมก็จะเข้ามาประตูวัดนะผมก็จะมาเจอหลวงปู่ทวดแล้วก็เป็นพระประธานนะที่ท่านผู้ใหญ่เขาสร้างไว้นะผม ส่วนหลวงปู่ทวดองค์นี้นะผมที่ลอยตามน้ำมานะผมก็คือเขาบอกว่าประวัติก็คือลอยตามน้ำมาแล้วก็ท่านก็เอาขึ้นมามาไว้สักการะอยู่ตรงนี้นะผมให้พวกเรามา บูชาแล้วก็ไหว้กราบไหว้กันนะผม หลวงปู่ทวดองค์นี้นะผมมีประวัติก็คือมีคนถูกรางวัลใหญ่นะผมรางวัลที่หนึ่ง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมที่เขาเล่าให้ฟังนะผมเป็นถูกรางวัลที่หนึ่งนะผมก็ขออนุญาตหลวงปู่ทวดนะผมสาธุนะผม โดยตั้งนะโมสามจบนะผม แล้วก็ไหว้ตามบทที่ท่านพูดนี่นะครับผม นี่ที่ท่านเขียนเอาไว้นะผมแล้วก็นี่นะเขาถูกรางวัลนะผมรางวัลใหญ่นะผมเขาก็เลยมาสร้างศาลไว้ให้นะผมที่วัดนะผมอันนี้คือประวัติของวัดนี้ก็คือค่อนข้างจะมีคนถูกรางวัลเยอะนะผม ก็ลองเข้ามากราบไหว้บูชากันนะผมแล้วก็เข้ามาทำบุญกันที่วัดแก่งประลอมหรือว่าวัดเนรัญชรารามนะผมอยู่ อำเภอไทรโยคนะผมจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยนะครับผม นี่ฮะ สวยงามนะผม คือถ้าอ่าอย่างอย่างเซียนพระอะไรเนี่ยเขาก็จะดู ใบตุงใบตานะผมแล้วก็ดูเล็บดูนิ้วนะผม ก็หลายอย่างก็คือพระสวยฮะพระสวยมากนะผมเนี่ย จมอยู่ในน้ำนะผมแล้วก็เขาว่าลอยตามน้ำมานะผมแล้วก็มาขึ้นอยู่ท่าน้ำท่าวัดนะผม ก็เลยเอามา ประดิษฐานตรงนี้นะผมแล้วก็ ยกกันมาไว้ตรงทำฐานหิ้งนะผมแล้วก็มีคนถูกรางวัลใหญ่เขาก็เลยมาสร้างศาลนะผมสร้างใหญ่โตนะผมสวยงามเลยนะผมเนี่ยเห็นไหม ใครชอบเอ่อทางเลขทางหวยนะผมก็เลยก็มาได้นะผมที่นี่นะผม วัดเนรัญชรารามหรือว่าวัดแก่งประลอมนะผม ก็ ใครที่ชอบแล้วผมทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะผมก็มาได้เลยนะผม มีติ้วเขย่าให้นะผมของหลวงปู่ทวดนะผมแล้วก็ทางด้านศาลทางนู้นนะผมที่ว่าถูกหวยกันบ่อยๆนะผมที่ว่าผมพาไปเมื่อตะกี้นี้นะผม ก็เชิญมาได้เลยนะผม เนี่ยมาง่ายครับผมจับ จี พี เอส ก็มาถึงครับผมแก่งประลอมนะผมวัดแก่งประลอม นี่ถูกหวยกันเยอะแล้วก็มาทำบุญนะผมมาทำบุญด้วยกันนะผมที่นี่ ผมผมก็มาค้าขายเหมือนกันผมก็เลย ได้มารีวิวนะผม สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่เขาเรียกว่าอะไรหลายๆท่านนะผมชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอยู่แล้วนะผมที่นี่คือที่หนึ่งเหมือนกันที่รู้สึกนะผมว่าที่ถูกรางวัลกันเยอะมากนะผมแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ ครับผมแล้วก็จะมีการก่อสร้างนะผมที่ขึ้นมาก็คือว่าเขาเรียกว่าเขาถูกรางวัลไงถูกเยอะแกเขาก็ ครับผมก็จะต้องถูกใจ นักเสี่ยงโชคนะผมบรรดาท่านที่ชอบเสี่ยงโชคไม่มากก็น้อยนะผม วันนี้นะผมก็ขอบคุณมากนะผมที่เข้ามาดูช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้ก็เอา สถานที่มงคลมงคลนะผมแล้วก็ที่เขาถูกโชคชั้นใหญ่กันนะผมก็มาฝากกันนะผม